ใน อี พี ที่แล้วเราได้เห็น สิบสอง กลไกหลักแห่งความชราที่กำลังหมุนพาเราไปสู่ความแก่และความตายกันแล้วใช่ไหมครับ หลายคนอาจคิดว่าถ้าหยุดกลไกพวกนี้ต้องใช้เงินเป็นล้านแน่ๆ ต้องบินไปฉีดสเต็มเซลล์ที่สวิตเซอร์แลนด์หรือเปล่า คำตอบคือไม่ใช่เลยครับ ความลับที่วงการชะลอวัยรู้ดี คือร่างกายของคุณมียาที่ทรงพลังกว่าสเต็มเซลล์กระปุกละแสนซ่อนอยู่ และที่สำคัญกุญแจที่จะเอามันออกมาใช้มีราคาแค่ ศูนย์ บาท ยินดีต้อนรับสู่ The Six Power of Law หรือกฎเหล็ก หก ข้อที่เป็นรากฐานของเผ่าพันธุ์มนุษย์ วันนี้เราไม่ได้จะมาคุยเรื่องไลฟ์สไตล์ธรรมดาธรรมดานะครับ แต่เราจะมาพูดคุยเรื่องรหัสคำสั่งทางชีวภาพ ที่คุณสามารถกดปุ่มสั่งให้ร่างกาย ซ่อมตัวเองได้เดี๋ยวนี้เลย เรามาเริ่มกันที่ สาม กฎแรก ซึ่งเปรียบเสมือนวิศวกรภายใน ที่คอยดูแลเครื่องยนต์ร่างกายของคุณครับ ตัวแรกชื่อ Mechanistic Target of Rapamycin หรือ mTOR มันคือเอนไซม์โปรตีนที่ทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางควบคุมหลักของเซลล์ในการเจริญเติบโต การเพิ่มจำนวน และการเผาผลาญพลังงาน เมื่อคุณกิน สวิตช์นี้จะเปิดเพื่อสั่งให้ร่างกายเติบโตและขยายตัว แต่ถ้าเปิดค้างไว้นานๆ มันคือทางด่วนสู่ความแก่และมะเร็งครับ การแฮกคือการหยุดกินหรือ fasting ครับ เพื่อสับสวิตช์ไปที่ตัวที่ สอง AMPK Adenosine Monophosphate Activated Protein Kinase หรือเรียกง่ายๆว่าเกจวัดน้ำมันของเซลล์ครับ เจ้าตัวนี้จะทำงานทันทีที่พลังงานในร่างกายลดต่ำลง อย่างเช่นตอนเราหิว เพื่อสั่งเปิดระบบ Autophagy ซึ่งมาจากภาษากรีกที่แปลว่าการกินตัวเอง มันคือกระบวนการที่เซลล์จะไล่ล่ากินขยะ โปรตีนที่พัง และเชื้อโรคในตัวมันเอง เพื่อรีไซเคิลกลับมาเป็นพลังงานใหม่ นี่คือระบบ renovate บ้านที่ทำงานฟรีๆ แต่ต้องแลกมาด้วยความหิวครับ ยอมทนหิวสักนิดเพื่อให้ร่างกายได้กินขยะในตัวคุณจนเกลี้ยง กฎข้อที่ สอง กล้ามเนื้อคือต่อมไร้ท่อที่ใหญ่ที่สุด ทุกครั้งที่คุณขยับ จนกล้ามเนื้อหดตัว มันจะหลั่งสารกลุ่มหนึ่งที่ชื่อว่า Myokines มันคือโปรตีนสื่อสารที่กล้ามเนื้อสร้างขึ้น เพื่อส่งไปคุยกับอวัยวะอื่นๆทั่วร่างกายครับ ยกตัวอย่างเช่น สารไอริซินที่ช่วยเปลี่ยนไขมันเลวให้กลายเป็นไขมันดี เพื่อเผาผลาญความร้อน หรือสาร BDNF Brain Derived Neurotrophic Factor ชื่อยาวหน่อยนะครับ แต่มันเปรียบเสมือนปุ๋ยบำรุงสมองที่ช่วยให้เซลล์ประสาทแตกกิ่งก้านสาขาและซ่อมแซมตัวเอง คุณไม่ต้องไปซื้อยาแพงๆครับ แค่ใส่รองเท้า และออกไปเดินเร็วๆ ร้านขายยาส่วนตัวของคุณก็จะเปิดทำการทันที แค่ลุกขึ้นเดิน ร่างกายก็จะจ่ายยาอายุวัฒนะให้คุณฟรีๆแล้วครับ กฎข้อที่ สาม การนอนคือการล้างสมอง นักวิจัยเพิ่งค้นพบระบบท่อระบายน้ำในสมอง ที่ชื่อว่า Glymphatic System ซึ่งเป็นการรวมคำสั่งระหว่าง glia เซลล์พี่เลี้ยงสมอง และ lymphatic ระบบน้ำเหลือง หน้าที่ของมันคือเทศบาลเก็บขยะครับ ความลับคือมันทำงานเฉพาะตอนคุณหลับสนิทเท่านั้นครับ เซลล์สมองจะหดตัวลงถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อเปิดทางให้น้ำไขสันหลังไหลเข้ามาฉีดล้างขยะโปรตีนที่เป็นพิษ อย่างเบต้าไมลอยด์ออกไป ใครที่อดนอนก็เหมือนคุณปล่อยให้ขยะเน่าอยู่ในสมองทุกคืน จนกลายเป็นพิษทำลายความทรงจำครับ อย่าปล่อยให้สมองเป็นถังขยะเน่าๆ รีบเข้านอนแล้วไปล้างมันออกเถอะครับ เมื่อภายในสะอาดแล้ว เราต้องมาจูนการเชื่อมต่อกับโลกภายนอก ด้วยกฎ สาม ข้อที่เหลือครับ กฎข้อที่ สี่ ความเครียดคือวัคซีน ในชีววิทยาเราเรียกสิ่งนี้ว่า Hormesis มันคือปรากฏการณ์ที่ร่างกายตอบสนอง ต่อความเครียดระดับต่ำ ด้วยการสร้างความแข็งแกร่งขึ้นเพื่อชดเชย การพาตัวเองไปอาบน้ำเย็นจัด หรือซาวน่ากระตุ้นให้ร่างกายสร้างโปรตีนป้องกันภัย ที่ชื่อว่า Heat Shock Protein เพื่อมาซ่อมแซมโปรตีนที่เสียหาย จำไว้นะครับ อะไรที่ฆ่าเราไม่ตาย ในปริมาณที่พอดีนะครับ จะทำให้เราเป็นอมตะ แกล้งให้ร่างกายลำบากบ้าง แล้วมันจะสร้างเกราะอมตะให้คุณเองครับ กฎข้อที่ ห้า ความเหงาคือยาพิษ งานวิจัยพบว่าความโดดเดี่ยวทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงระดับยีนที่เรียกว่า ซี ที อาร์ เอ Conserved Transcriptional Response to Adversity หรือพูดง่ายๆ คือโปรไฟล์ยีนแห่งความทุกข์ครับ ร่างกายจะเข้าใจว่าเรากำลังไม่ปลอดภัย จึงเร่งสร้างการอักเสบและลดภูมิคุ้มกันลง ในทางกลับกัน การได้สบตาหรือกอดใครสักคน จะไปกระตุ้น vagus nerve หรือเส้นประสาทคู่ที่ สิบ ซึ่งเป็นสายเคเบิลหลักที่เชื่อมต่อสมองเข้ากับหัวใจ ปอด และลำไส้ เมื่อเส้นประสาทนี้ทำงาน มันจะส่งสัญญาณบอกร่างกายว่าปลอดภัยแล้ว ช่วยลดการอักเสบทั่วร่างกายได้ทันทีครับ แค่กอดใครสักคนก็ช่วยลดการอักเสบได้ดีกว่ายาเคมีแล้วครับ และกฎข้อสุดท้าย แสงคือข้อมูล มนุษย์เรามีนาฬิกาหลักฝังอยู่ที่สมองส่วน Suprachiasmatic Nucleus หรือ เอส ซี เอ็น มันคือกลุ่มเซลล์ขนาดจิ๋วในสมองส่วนไฮโปทาลามัสที่ทำหน้าที่เป็นผู้คุมเวลาของร่างกายครับ สิ่งเดียวที่ไขลานนาฬิกานี้ได้แม่นยำที่สุดคือแสงแดด การออกไปรับแสงแดดแรกของวัน คือการกดปุ่มสตาร์ทให้ระบบเผาผลาญและสมองทำงาน ถ้าคุณหมกตัวอยู่แต่ในห้องมืดๆ นาฬิกา เอส ซี เอ็น จะเดินเพี้ยน และเฟืองทั้ง สิบสอง ตัวใน อี พี ที่แล้ว ก็จะพังคลืนลงมาครับ ออกไปรับแสงแดดเถอะครับ ก่อนที่เฟืองชีวิตของคุณจะพังคลืนลงมาจริงๆ หิวบ้างเพื่อ renovate ขยับเพื่อให้กล้ามเนื้อจ่ายยา นอนเพื่อล้างสมอง ลำบากบ้างเพื่อสร้างเกราะ กอดกันเพื่อลดการอักเสบ และใช้ชีวิตล้อไปกับแสงตะวัน นี่คือ The Six Power of Law เครื่องมือราคา ศูนย์ บาท ที่คุณเริ่มทำได้เดี๋ยวนี้ ตั้งแต่วินาทีนี้ ถ้าคุณทำครบทุกข้อแล้ว อยากจะไปให้ไกลกว่านั้นล่ะ ถ้าพื้นฐาน หก ข้อ คือรากฐานของตึกที่แข็งแรง คำถามคือ เรามีเครื่องมืออะไรไหม ที่จะช่วยเร่งการซ่อมแซม ให้เร็วติดเทอร์โบ ใน อี พี หน้า เราจะขยับจากของฟรีไปสู่ Plus T Accelerator แสงสีแดงที่ชาร์จแบตให้เซลล์ ซาวน่าที่หลอกร่างกายว่ามีไข้เพื่อฆ่าเซลล์กบฏ และตู้ออกซิเจนที่ช่วยปรับความยาวให้เทโลเมียร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งไปเลยนะครับ เพราะตอนหน้าเราจะพาไปดูของเล่นสายลึกที่จะเปลี่ยนร่างกายของคุณให้กลายเป็น superhuman สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ